แม่นกน้อยชี้ หมอลำไม่ต้องใช้คำหยาบคายก็ได้ ยังมีคำอื่นที่งดงามกว่า แม่นกน้อยอุไรพรชี้ หมอลำไม่ต้องใช้คำหยาบคายก็ได้ ยังมีคำอื่นที่งดงามกว่า ทำใจถ้าทัวร์ลง ปมดราม่าเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนอยู่ในขณะนี้สำหรับเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ที่กลับมาดังในโซเชียล หลังมีบางคนมองว่าเพลงต้นฉบับดีอยู่แล้ว แต่เอามาดัดแปลงมีคำหยาบ มีคำสองแง่สองงาม เป็นการทำร้ายเพลงมากกว่า รวมไปถึงพระเอกดังป๋อณัฐวุฒิก็ออกมาบอกว่ารับไม่ได้เช่นเดียวกัน ล่าสุดแม่นกน้อยอุไรพร นักร้องหมอลำชื่อดัง ก็ได้ออกมาไลฟ์พูดถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ขอโทษด้วยถ้าเป็นการถูกใจแต่ไม่ถูกต้อง แม่ไม่รู้เลยว่าเรื่องสื่อออนไลน์เป็นกระแสร้อน พ่อแม่เราสั่งสอนมา ภาษาเหล่านี้ไม่ใช่วัฒนธรรมภาษาหมอลำซิ่งหรอก ไม่ใช่วัฒนธรรมหมอลำซิ่ง ต้องพูดแบบนี้ ต้องร้องคำหยาบ แม่นกน้อยยังเผยอีกว่า ใครจะดราม่าแม่ก็ไม่กลัว แม่ไม่ได้พูดอะไรเสียหาย ใครจะดราม่าแม่หรือเสียงอีสานก็แล้วแต่ คนอีสานงดงาม ภาษาอีสานก็งดงาม ภาษาถิ่นงดงามจากพ่อแม่เราอยู่แล้ว คำสองแง่สองงาม เราใช้ได้ แต่เราไม่ใช้ตรงขนาดนั้น แม่นกน้อยยังได้สนับสนุนอีกว่า ป๋อก็พูดถูก ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องเล็กนิดเดียว แต่หยิบมาเป็นประเด็นแล้วถกกลับกันไปมา เพื่ออะไร ยายนกไม่สนหรอก ยายนกพูดสิ่งที่ถูกต้อง แม่ไม่ได้พูดอะไรให้คนอีสานเสียหาย